สวัสดีครับ เป็นฮานอยชุดขยันนะครับหวยฮานอยชุดขยันนะฮะ ประจำวันที่31นะเดี๋ยววันนี้ให้ดู30ก่อนนะครับของเมื่อวานนะครับ ของเมื่อวานนะ เราไล่ไปเลยนะครับ79602นะครับ796จะได้ นะครับ02ไม่มีนะ น้อยธรรมดานะ78382นะครับ มี82ตรงนี้นะครับ82 60341นะครับจะได้41คู่กันวันนี้เข้าคู่นะ เข้าคู่กันนะครับ เลข3หายไปนะก็จะได้82ตรงนี้ด้วยนะครับ82 4169โอเค3ตัวก็ ไม่มีนะ796โอเคครับได้3ตัวนะฮะ1 2 3นะครับจาก6ได้ครึ่งเดียว ไม่เยอะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะครับวันที่31นะครับ เด่นวันนี้ได้4กับ1นะ โอเคได้3ชุดเหมือนเดิมนะ1 4 1 5 1 0 4 5 4 0แล้วก็50นะครับ กลุ่มที่2ครับ82 87 27นะครับ กลุ่มที่3 18 12 17นะครับ48 42 47นะครับโอเค ต่อเลยนะฮะ ซึ่งไหนละ5 8 5 2 5 7 0 8 0 2 0 7นะครับ นะเด่นวันนี้ก็คือ เด่น4และก็1นะครับ เด่น4กับ1นะ เราดูเช็คก่อนว่า4 1มีตรงไหนบ้างเอาที่4ก่อนครับ1 4 4 5 4 0นะครับ48 42นะครับ 47นะ ส่วน1 15 10 18 12 17โอเคครับก็มีประมาณนี้นะ ขอไปเลยนะครับนี่ครับ ขยับกล้องมาอีกส่วน V shape นะครับ V shape 14นะ ติด4กับ1นะครับ1 4 5 1 4 0ครับ1 4 8นะครับ1 4 2นะ4 8 2 4 5 0นะครับ4 5 2เอาใกล้เคียงแบบนี้นะครับ4 8 7 4 8 7นะครับ สุดท้ายแถมอีกตัวหนึ่ง8 2 7นะ คู่ล่างนี้นะครับ โอเค1 2 5 2 5ตัวไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้โอเคครับสำหรับ ชุดขยันก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ก็ท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับพรุ่งนี้ลุ้นรัฐบาลไทยกันนะครับสวัสดีครับ